เปิดการมองเห็นยังไงให้ยอดวิวสูงนะครับ อันนี้ผมเห็นในหลายคนเข้าใจผิดกันอยู่มากมายนะครับ ด้วยการเวลาจะลงคลิปวิดีโอ ก็ ติดแฮชแท็กว่าเปิดการมองเห็น อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายไปในเรื่องต่างๆนะครับ แต่จริงๆเนี่ย การเปิดการมองเห็นก็คือ การที่เราใส่แฮชแท็กให้ตรงประเด็นนะครับ อย่าลืมนะครับว่าแฮชแท็กคือดัชนีถ้อยคำ ที่จะชี้นำ ให้คนตามหาเรื่องนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะ เปิดการมองเห็น ให้คนเห็นคลิปวิดีโอของเราให้มากๆ นั่นก็คือการติดแฮชแท็กให้ตรงประเด็นนะครับ ตรงประเด็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือปกติเนี่ย เวลาคนที่เขาสนใจเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะมา search หาใน Google เนี่ยเขาจะพิมพ์คำว่าอย่างนั้นนะครับ สมมุติว่านะครับ สมมุติ ว่าเราลงคลิปวิดีโอ การเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ เพราะฉะนั้น ให้เรานึกถึงว่าถ้าเป็นตัวเรานะครับ จะ หา ดูคลิปวิดีโอ เกี่ยวกับการเลี้ยงหอยเชอรี่ เราจะพิมพ์ว่าอย่างไรนะครับ เนี่ยง่ายๆเลย เพราะฉะนั้น เราก็ต้องพิมพ์คำว่าการเลี้ยงหอยเชอรี่ เพราะฉะนั้นนะครับ พอพิมพ์อย่างนี้ก็จะเจอ คลิปวิดีโอมากมายเลยที่เกี่ยวกับการเลี้ยงหอยเชอรี่ รวมทั้ง คลิปของเราเองก็จะรวมอยู่ในนั้นด้วย นะครับ เนี่ยเป็นการที่เรา ใช้ดัชนีถ้อยคำในการติดแฮชแท็กให้ตรงประเด็น เพราะฉะนั้นสมมุติว่าคลิปวิดีโอที่เรา ทำเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ เวลาเราจะอัปโหลดคลิปวิดีโอลงในFacebook Reels หรือว่าตรงคุณคิดอะไรอยู่อะไรก็แล้วแต่ เราต้องติดแฮชแท็กคำว่าการเลี้ยงหอยเชอรี่ ถ้าไม่หนำใจเราก็ติดแฮชแท็ก 2-3 อันเลยครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่แล้วก็ติดแฮชแท็กอีกทีนึงหอยเชอรี่ แล้วก็ติด แฮชแท็กอีกทีนึงก็ได้หอยเชอรี่เงินล้านอะไรประมาณนี้ ให้เกี่ยวกับหอยเชอรี่เลย ให้ตรงประเด็นเลยครับ แล้ว วิดีโอของเราจะไปปรากฏอยู่ในการค้นหาของผู้คนอย่างมากมาย นั่นแหละคือการเปิดการมองเห็นอย่างแท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมเห็นนะครับหลายๆคนเนี่ย ก็จะติดแฮชแท็ก เยอะแยะบางคนติดเป็น10แฮชแท็กครับ แต่ไม่ตรงประเด็นกับคลิปวิดีโอที่ตัวเองลงไปเลย นั่นเท่ากับว่ามันไม่ได้ผลไม่มีประโยชน์ไม่มีผลอะไรต่อคลิปวิดีโอของเราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการติดแฮชแท็กที่ตรงประเด็นนั่นต่างหาก คือการเปิดการมองเห็นนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ สวัสดีครับ